สวัสดีค่ะเพื่อนๆวัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
นี้จะมาบวกเล
น้องปลื้มจะมาหัดบวกเลขนะคะวันนี้
ข นะคะเพื่อนๆเขียนไปทีหลัง
นี่นะคะเดี๋ยวน้องปลื้มเขาจะมาหัดบวกเลขให้ดูนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับที่จะขึ้นอนุบาล2นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะว่าน้องปลื้มเขาจะบวกเลขถูกหรือเปล่า
จะเริ่มบวกเลยนะคะดูนะ9 บวก 2ได้แบบ
9บวก2เอาอะไรคะ
เอา9ไว้ในใจ
ค่ะ 9 แล้วต่อด้วยอะไรคะ
ชูขึ้นมา 2นิ้วแล้วก็
9 แล้วชูขึ้นมา2นิ้ว
10 11ค่ะ
เก่งมากค่ะ ได้11ข้อต่อไปค่ะ เลขอะไรคะ
3 บวก 2นะคะเพื่อนๆดูนะ
3บวก2ทำยังไงคะ
ดู เอา3ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว ต่อไปก็4 5
เก่งมากค่ะ ได้5นะคะ รู้จักเอาตัวเลขทดไว้ในใจนะคะ น้องปลื้มเก่งแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ
1 บวก 2เข้าได้แบบ
เท่ากับเท่าไหร่คะ
เอา1ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว
ค่ะ
2 3
ได้เท่าไหร่คะ
3ค่ะเพื่อนๆ
เก่งมากค่ะ ได้3นะคะ ข้อต่อไปค่ะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะให้น้องปลื้มเขาหัดบวกให้ครบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันตรวจนะคะ ว่าจะถูกหรือเปล่า ต่อไปเลขอะไรคะ
เอา 2 7 บวก 2
ทำยังไงคะ
เอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว
ค่ะ 7แล้วอะไรคะ
8 9
โอเค เก่งมากค่ะ ได้9นะคะ ผลลัพธ์ได้9ต่อไปเลขอะไรคะ
8 บวก 2ได้จับ
เอาอะไรคะ
เอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว9แล้วก็10
เก่งมากค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็เป็น0เลย
10ค่ะ เพื่อนๆช่วยกันดูนะคะ เรามาช่วยกันบวกพร้อมๆกันนะคะ ว่าน้องปลื้มเขาทำถูกต้องกันหรือเปล่า ต่อไปนะคะ เลขอะไรเอ่ย
9 บวก 2
ทำยังไงคะ
เอา9ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว
ค่ะ
ต่อไปก็10นะคะ11ด้วย
โอเคค่ะ เก่งแล้วนะคะ ฝึกความพร้อมนะคะ สำหรับอนุบาล2นะคะ
3 บวก 2ได้แบบ
เอาอะไรคะ
เอา3ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว แล้วก็4 5
เก่งมากเลยค่ะ ฝึกทุกวันนะคะ จะได้คล่องๆนะคะ เดี๋ยวโรงเรียนเปิดเทอมจะได้ทำได้
4 บวก7บวก2ได้จับ เอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว
7แล้วอะไรคะ
9
7แล้วอะไรคะ
8 9
โอเคค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นน้องปลื้มไหมคะ
โอ้
ต้องฝึกทุกวันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ฝึกให้ทุกวันนะคะ
แม่
ค่ะ
4บวก2เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว
ค่ะ
แล้วก็5 6
เริ่มคล่องแล้วนะคะ น้องปลื้มเริ่มบวกคล่องแล้วนะคะ อุ้ย
คนน้ำใหญ่มาก
ขวดน้ำใหญ่มาก ชื่นใจ ต่อไปเลขอะไรคะ
9บวก2
ค่ะ
เอา9ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว
ค่ะ
ต่อไป
9แล้วอะไรคะ
ว่า 10 11
เก่งมากค่ะ
4บวก2เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว แล้วก็ต่อไปก็5 6
เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปอะไรคะ จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ
8 บวก2ได้จับเอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว
8แล้วอะไรคะ
9 10
เก่งมากค่ะ
2บวก2ชูขึ้นมา2นิ้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอา2ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว
ค่ะ 2แล้วอะไรคะ
3 4
เก่งมากค่ะ
4
ได้4เนาะ ข้อสุดท้ายค่ะ
แล้วก็7บวก2เอา7ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว ต่อไปก็
7แล้วอะไรคะ 7 แล้วอะไรคะ
9 8 9
โอเค เก่งมากค่ะ
ดูสิ เดี๋ยวหน้านี้ไว้ทำพรุ่งนี้กันใหม่เนาะเราเจอพรุ่งนี้กันใหม่ เบิ้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบิ้มด้วยนะคะ ช่องเบิ้มสมัยอย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เบิ้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย